ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่หรือเข้ามานานแล้วนะครับ และนี่คือ Raft นะครับ Day two คือเดี๋ยว
มันต้องเพิ่มเพื่อนกันก่อนวะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวคุณยี่เล่นเหรอ
ต้องเป็นเสี่ยวกันก่อน
นี่ไงผมจัดเลย เสร็จแล้ว
มาเลยครับมาเลยครับเชิญครับเชิญนะคุณยี่นั่งก่อนนั่งก่อน ก่อนครับพี่ชาย
<chuckles> พี่สิงห์เขาชำนาญ
ผมไหมเนี่ย
โอ้ยพี่แบบอดีตกัปตันในตำนานอ่ะ
เออ
พี่เคยมีลูกเรือชื่ออ้ามันกัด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 
จอยเวิลด์
โกดีโรเจอร์นะคือไอ้สิ่งเนี้ย
ถ้าคุณอยากได้แผ่นหนังโป๊
หือ <chuckles>
คุณก็ไปหาเอาผมซ่อนไว้ที่นั่นหมดแล้ว
วันนี้มามาไม่อิ่มเอมกับบรรยากาศกันครับวันนี้มีผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมนะฮะจากที่เราไปเจอนะเจอเจอในเกาะ
ตอนนี้เรา
เอ้ยเดี๋ยววันนี้ได้
ที่แล้ว
เราเราเจอเขาจากเกาะที่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตกใจ
ได้ถ่าย
โอ้ยใครทำอะไรตรงผม
ได้
เฮ้ย
รับแขกอะ
มีคนบอกให้คุณยี่ล่าฉลามให้ดูหน่อย
ได้เลยครับ ผมมาไกลทอง
นั่นมัน
เฮ้ย
ไก่ทองมันจระเข้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไก่ทองมัน ยีราฟหรือเปล่า
<laughs> ยีราฟมึงดูเวอร์ชันไหนเนี่ย
<laughs>
อ่าแล้ว
ฟาร์มก่อนช่วงช่วง
คุณยี่เคยเล่นยังอ่ะ คุณยี่
ยังเลยพี่
ช่วงเริ่มฟาร์มไปก่อน
ยังไม่เคยเล่นเลยใช่ไหม
ไม่
อ่า
โอ
<chuckles>
อ่ะ
เคหลักหลักการง่ายๆคุณยี่คือกดกดแท็บ
เดี๋ยว ไหนไหนน้องไผ่พี่ขอดูข้างในน้องไผ่หน่อย
แท็บคือเครื่องเครื่องมือการค้าครับคุณยี่
พอ พอเข้าใจแล้วพี่
น้องไผ่กระโดดตามเลย
อ่าโอเคโอเค คุณคุณยี่ไม่ต้องการคำอธิบายจากกูอะเนาะ
เฮ้ยพี่ฝั่งซ้ายมีเรือฝั่งฝั่งซ้ายมีเรือว่ะพี่
<chuckles>
เฮ้ยเอาดีเอาดีเรือชนแม่งดิเตรียมจู่โจมปล้นสะดม
อุ้ยมันไกลอ่ะ
อุ๊ย เราน่าไปเล่นไอ้นี่อะ ไอ้ Sea of Thieves อะ
โอ้ยอ้วกแตกผมอ้วกแตกว่ะ Sea of Thieves แบบ
อ้วกแตกอะครับ
คลื่นคลื่นมันแรงเกินอะ
แล้วทีเนี้ยอาหารอ่ะโคตรแห้งแน่นอน
สบายโอ้โหพี่เอาอยู่เสือน้องชาย
อ๋อเยอะเยอะ
หน้าที่พี่พี่ไม่เคยผิดพลาดอยู่แล้วเรื่องเชฟอะ
เออพี่ตกปลาเหรอ โอเค
พี่ขัดไม้ว่ะน้องชายพี่พี่พี่ขอโทษ ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
<laughs>
<laughs> โอเคได้ได้
โอ้ยเอ้า
เออแล้วผมตกน้ำไหม
ไผ่ลงน้ำไผ่ลงน้ำ <laughs> ชื่อคนวายป่วงเลยใครใครมีเอ้ยอะไรอ่ะทำไมมีควัน ใครปาก้อนหินวะ
ฟันหายอะดิ ฟันหายอะดิ
ใครปาก้อนหินวะ ใครปาก้อนหินวะ
ใช่ป่ะฟันหาย ฟันหายแน่นอน
ก้อนหินเลยเหรอพี่
ฟันหายฟันหาย
สวัสดีครับสวัสดีครับใครใครเข้ามา
ฟันหายฟันหาย
โอ้ย แล้วผมกดนอนได้แล้วแล้วทำไมเตียงนอนมาอยู่นี่อะพี่
ควันหายควัน
ฟันหายฟันหายฟันหาย
เมื่อกี้มีเสียงคนอ่ะ
กูเดินตรงอย่างเดียวเลย
ฟันหาย ดูดีๆนะฟันหายนะ เอาเอาเอาพี่มือหันนี่
เออ
<laughs> นิดนึงนิดนึงพี่ไม่ได้หันพี่แค่เอียงนิดนึง
อ๋อแค่แค่ชำเลืองมอง
เออ
เกมนี้เกมนี้มันตีกันเองไม่ได้ใช่ไหมมันไม่มีโหมดที่เป็นตีกันเอง
มันมันมันเปิดได้
อ๋อมันเปิดได้ใช่ไหม
มันเปิดให้ตีกันได้เออ
อย่าเลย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 
สักหน่อยไปละสักหน่อยไปละพี
ช่วยกันสร้างก่อน
วี พี สักหน่อย
ช่วยกันสร้างดีกว่า
เฮ้ยใครใครใครมีไอ้นี่ปะ
มัน
ไอ้ยไม่ใช่ว่าติกไม้อ่ะ
มันจะหมดสนุกนะ
ผมมีพี่
เฮ้ยพี่ พี่พี่พี่รู้แล้วว่าแบบว่า
อยากได้มา
มันต้องมีแบบว่า
นี่
ชิงแชมป์มาแบบ
ขอไม้หน่อย
สู้กันอะ
นี่ครับ
เออขอบคุณครับ
เฮ้ย
อุ้ย
มันเป็นไรอ่ะ
ใครอะ
โอ้
<laughs> ใครโดนลากไปไหน
ใคร
ตกน้ำ
ใครเอื้อ <chuckles>
กัปตันตกน้ำ
มีมีใครอยากชิงเรื่องกัปตันบ้างเราต้องใช้การต่อสู้หรือเปล่าฮะ
ไม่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 
<laughs>
ผมเป็นคนออกแบบเรือคุณจะมา
เก็บขึ้นไงนี่ทำไมมันตก
เฮ้ยฉลามกัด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 
ทุบมือเปิดอย่างนี้เลย
ไหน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 
ไม่กัปตันเรือมันก็ต้องแข็งแกร่งที่สุดหรือเปล่าเองก็ไปเป็นสถาปนิก
ต่อย
แล้วผมโดดตามแล้วผมโดด
ไง
ต่อย
ตาม
ต่อย
เฮ้ยจะตายวะจะตายวะ
กัปตันอ่อนปวกเปียก ผมไม่ยอมรับว่ะ
ซ่อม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 
พี วีพี ป่ะ
ทุกคนกินน้ำแล้วเติมน้ำนะครับเติมเติมเติมน้ำแล้วกินน้ำด้วยครับเติมน้ำ
นอกจอได้นอก จอนอกจอไหวอยู่ พี วี พี พี วี พี นอกจอ พี วี พี นอกจอ
พี วี พี
<laughs>
เข้ามา
จะเสือตีอันนี้แค่รูเดียว
ฮุบกระโดดปลา
ตีอะไรตีอะไรมาดิมาดิมาดิมันเปิดยังไงคุณเนาะ
เปิดไงวะไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้อ่ะแต่รู้แค่ว่ามันมีมันมีมันมีอ่ะ
ไป
กาเซโวคือเจโว
หรือเปล่า
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงนั้น
ราคาคุคี คูคิโฮ
ฮ่าฮ่าฮ่าฮูเฮ
มาเสียเพลงที่ถูกต้องไป
คูคูคูคาคาคา
ใช่ไหม
รถไฟ
ไม่เหรอ
ผมมีผมมีสี่อัน
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
อยากไปเกาะ อยากไปเกาะ
กัปตัน
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
มึง ถ้ามึงจะว่ายน้ำเก่งขนาดนี้มึงจะมีเรือทำไมวะ
เออขอบคุณครับ
ไม้เอาไปพี่ไม้เอาไป
อ่ะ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 ฮูฮูโฮ
เฮ้ยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะโฮ เฮ้
เรา
พลาสติกด้วยเห
โฮเ
ว่ายน้ำหนีฉลาม
รอพี่
ฮ
ได้ไหมพี่
พลาสติก
พลาสติกด้วยอ่ะ
อ่ะพลาสติกก็ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
นะเก็บ อาหารตรึมอาหารตรึมอิ่มเอม
นี่อะไรอ่ะไว้ผ้าใบเร่งเรือเหรอพี่
พี่สิงห์ พี่สิงห์
ใช่ใช่
พี่สิงห์เสืออยากเสืออยากได้ฮุกเหรอ
ผู้คุย <laughs>
เดี๋ยวหนวดโดนกูต่อย
และและตักน้ำตรงไหนพี่
ตักน้ำ
เห็นเห็นไอ้
อันแรกอ่ะ
น้ำทะเลครับน้ำทะเลน้ำทะเลน้ำทะเลตักได้ลองดูลองกินสักสองสามแก้วดู
อันบนสุดเลย <laughs>
บนบนเกาะไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนบนเกาะไม่มีอะไรแล้ว
กินแล้วพี่
ไอ้ใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำ
กินยังเป็นไงบ้าง
ขอแบบเยอะๆขอแบบเยอะ
ดีขึ้นเยอะปะดีขึ้นเยอะ
ทำไมน้ำไม่เพิ่มเลยอะพี่
ไหนไหนไหนคุณยี่คุณยี่อยู่ไหน
ๆ
น้ำไม่เพิ่ม
อ่ะคุณคุณลองซด
กำลังล่า
เลยพี่
ดูลองซดดู
ล่าฉลาม ล่าฉลามล่าฉลาม
อันนี้นี่อันนี้อันนี้ใช่ใช่ใช่
มาดีมาดี
เติมน้ำเติมน้ำด้วยครับ
ดีขึ้นเยอะ
มาดี
เติมน้ำด้วยเติมน้ำด้วย
แล้วก็แล้วก็เติมน้ำแล้วตักน้ำจากน้ำทะเลมาใส่ครับ ได้ไหมได้ไหม
ฉลามอยู่ไหนวะ
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
ตักน้ำจากทะเลยังไงอะพี่
กด E ครับ
ตัวอีตัวอี
ไหนฉลามให้พี่ฆ่าเอาล่ะจะได้ฟาร์มกันง่าย
ดีมากครับ
อันนี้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 
ๆทุกคนทุกคนหลีกเลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
ฟาร์มอยู่พี่ฟาร์มอยู่พี่ฟาร์มอยู่
ใครใครมีธนูอ่ะ
ใครล่อใครล่อ
มึงกัดมึงห้าวตีนเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมึงขึ้นมาต่อยกูบนบกดิ
ผมผมเองผม มามาผมเองผมเองผมเอง
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยจะตายโอ้โหเรือยังใหญ่
ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
จะขึ้นมาหายใจ
<chuckles>
บนเกาะไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ <chuckles>
ซุ่ม
มันเกาะหมดแล้วหมดแล้วบนบนเกาะหมดแล้วโดนล้อหมดแล้ว
เหลือเหลือใต้ทะเลครับ ซุ่ม อ้าไม่ทัน
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
เราเราจะฟาร์มใต้ทะเลกัน
ฟาร์มครับฟาร์ม
ผมดำน้ำอยู่เมื่อกี้อย่าชวนคุยตอนดำน้ำเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ อินโล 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 เอ้ย ทุกคนอย่าลืมอินโลกันนะครับ
มาครับ
อ่ะบูไม่ยอม
โอ้ยใครวะเนาะ
อืม
เออคุณยี่ผมผมว่าจะถามคุณยี่
ใครวะ
พอดี
<laughs>
ฮะ
ว่าคุณยี่เพิ่งเพิ่งเข้ามาใช่ไหมผมว่าจะถามว่า
อุ๊ย
คุณยี่เออ
อุ๊ย
<chuckles>
อย่าอยู่ใกล้ฉลามโอเค
เอ้ย อย่า อย่าเพิ่งเก็บฉลามนะ อย่าเพิ่งเก็บฉลามนะ
เก็บเลยเก็บเลยชิวๆเราเดี๋ยวฆ่าใหม่ผมผมว่าผมอยากได้เนื้อ
เหรอ อันนี้
ทำไมอันนี้มันใส่
มันอยู่เหมือนกัน
ตีไม่ได้อะ
ใครปวดขี้อ่ะเข้าห้องน้ำก่อนได้นะ
แหม่ พอตัวเองเล่นไม่มีใคร
<chuckles>
พอคนอื่นเล่นมันแขวะคนอื่น
อุ๊ยแต่ผมหิวอะ
อันนี้เราหมด หมดทุกอย่างแล้วพี่ใต้ทะลงใต้ทะเลคือหมดทุกอย่างแล้ว
โอเค ถอนถอนสมอ
เราต้อง
ถอนสมอ ถอนสมอ
เออกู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 
เฮ้ย รีบถอน รีบถอน รีบถอน
กูรีเซิร์ฟอะกูรีเซิร์ฟ
<laughs>
อ้าว
มืดเสือมาช่วย มันไหวปะวะมันไหวปะวะ
แล้วเรือ
มันเล่นไม่เป็นมันเล่นไม่เป็นเสีย
เฮ้ย นกมาอีกแล้ว
มันจะกัดเองไงดิมันจะกัด
มาดิมาดิ มาดิ
เอ้าตายเลยตายเลย
มาดิ
มันออกปะขยับปะ
ลาลา
ออกแล้ว ออกแล้ว
ลาลา
ออกแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ลา
ทิ้งแม่งจริงๆอ่ะก็ ฉลามไม่มีเก่งสบายใจจัด
ทำไมมันยังอยู่ที่เดิมเลย <chuckles>
อยู่ปะอยู่ที่เดิมไหม
คุณ คุณ คุณต้องพายออกด้านข้างอะ
อ๋อ มันไม่
พังละพังละ
อือ สมองมันทิ่มลงนี่ไง
อ๋อ
ยังไม่ได้เอาสมอขึ้น แล้วพายอย่างเหนื่อยอะ
<laughs>
<laughs>
หอกผมเบี้ยวอะสิพี่
ไหน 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 เฮ้ย คุณยี่หอกเบี้ยวเลยเหรอ?
<laughs>
เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาอะ
เบี้ยว
เออ
เบี้ยวซ้ายนิดหนึ่งครับ
คุณ คุณยี่เอาเอาหอกไป
โอ
เอาหอกไป
้
เอาหอกไป
ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออยู่แล้วไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ทีนี้ก็คุยกันด้วยหลักฐานแล้ว
เชื่อก็แย่แล้ว
<laughs>
เออ ไปดูคอมเมนต์นะครับคุณยี่
ควักออกมาควักออกมา
<chuckles>
<laughs>
ใคร ใครคอมเมนต์
เฮ้ย ทุกคนเตรียมอาวุธ เตรียมอาวุธ ใครใครมีขวานตัดต้นไม้
ครับผม
ใครทะเล
ผมผมขึ้นไปตัดให้
โอ้เออว่ะลืมไปเลย
ใครใครลงทะเลใครลงทะเล
ผมอยากใช้มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเฝ้าเรือให้ เดี๋ยวผมดูแลเรือเอง
อุ้ยคลื่นแรงว่ะ
กล่องนี้พี่กล่องนี้กล่องนี้
น่าจะ น่าจะเล่นเน็ตเล่นอะไรได้สบายดู YouTube
อะไรอะ สาหร่ายอะเหรอไผ่
มันเอาไปทำอันนั้นได้ป่ะไอ้สี
คลื่นแรง
คนละคลื่นคนละคลื่น
เขียวๆอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนมีคนเล่น
อ๋อได้ได้ได้กำลัง
คนละคลื่นอ่าอ่าอ่าคนละคลื่นเสียคนละคลื่นน้องชาย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรกัดอะไรกัด
เออเออเออต้องอย่างนั้นดิวะ
มาแล้ว ผมขึ้นมาแล้ว เหมือนแอบ ๆเล่น
อ่าทุกคน ทุกคนขึ้นทุกคนขึ้น
แอบเล่นแอบเล่นมันไม่ค่อยมั่นใจไงช่วงเนี้ย